หลังจากที่พระสงฆ์เดินเข้ามาที่ศาลาทำบุญแล้ว วันนี้โยมอุไรกาญจนวรานนท์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะที่โยมเพนได้เข้ามาทำงาน แล้วก็เข้ามาทำบุญที่วัดนี้นะคะก็จะเห็นโยมอุไรกาญจนวรานนท์และครอบครัวนะคะเป็นผู้ที่ ฝักใฝ่ในกุศลนะคะ และเป็นผู้ที่ เคารพนะคะนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย อย่างยิ่งยวดนะคะ และวันนี้ โยมอุไรหรือว่าป้าอุไรนะคะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นภาพที่ปิติใจยิ่งนะคะโยมเพนจะรู้จักนะผู้คนในวัดนะคะ เกือบจะทุกคนนะคะเนื่องจากว่าถวายงานวัดนี้นะคะ มา10 กว่าปีแล้วนะคะ เริ่มแกะสลักพระพุทธรูป วัดนี้เป็นวัดแรกค่ะที่ทำให้โยมเพนได้เปิดงานนะคะ ได้เปิดงานแกะสลัก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะอย่างเช่น ในวิหารหลวงพ่อรวยนะคะเป็นปางปฐมเทศนาหน้าตัก1.50 เมตร หนักเกือบ5 ตันนะคะเป็นงานชิ้นใหญ่ องค์แรกของโยมเพนเลยนะคะและหลังจากนั้น โยมเพนก็ปักหลักนะคะที่จะเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็เข้ามาประสานบุญในนี้นะคะและตามหลังมาด้วยพระปฏิมา อีกหลายรายการนะคะที่วัดแห่งนี้ และนี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศบุญนะคะที่โยมเพนขอ ภาคคลิปโดยละเอียดเนื่องจากว่า แอดมินของวัดนะคะเป็นไม้ที่สองหลังจากผู้ครองประกอบนาคตระกูล ก็เป็นน้องเกสรบุญทัศน์นะคะที่ตั้งใจถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีการประพฤติปฏิบัตินะคะ คืบหน้านะคะอย่างเห็นได้ชัดสำหรับตากล้องนะคะ น้องเกสรบุญทัศน์นะคะก็จะฉลองนะหรือว่าจะพูดว่ายังไงดี ไม่ขัดศรัทธานะคะ ของ แอดมินนะคะไม้ที่สองก็คือน้องเกสรบุญทัศน์ที่บันทึกภาพบุญนะคะ โยมเพนได้ภาพมาโยมเพนก็จะพากให้สมกับที่น้องได้เสียสละ การฟังธรรมนะคะหรือว่าการสวดมนต์มาตั้งกล้องแล้วก็เก็บ ภาพมาให้โยมเพนได้เห็น ประหนึ่งว่าโยมเพนได้มาทำบุญยามเช้าที่วัดนี้ค่ะสาธุค่ะ